มาดูข้อมูลข่าวสารจากทางค่ายของ AIS กันบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นของ AIS ในระบบเติมเงินสำหรับท่านที่ใช้ซิมของ AIS อยู่นะครับ โดยเฉพาะท่านที่ถือซิมตั้งแต่ หก เบอร์ขึ้นไปนะครับ จะต้องไปดำเนินการยืนยันตัวตนลงทะเบียนยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเงื่อนไขก็คือว่าในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือวันครูแห่งชาติ หกเจ็ด นี่แหละครับ ปี หกเจ็ด นะครับ เขาจะมีข้อความยิงเข้าเบอร์มือถือของท่านนะครับ ยิงก็คือยิงก็คือการส่งนะครับ เขาจะมีข้อความส่งเข้ามาสู่เบอร์มือถือของท่านที่เป็นเครือข่ายของ AIS นะครับ เฉพาะวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นวันเดียวนะครับ ถ้ามีข้อความมาบอกว่าให้เราไปดำเนินการลงทะเบียนซิมยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมก็จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการยืนยันตัวตนนั้นสามารถที่จะยืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองนะครับ ยืนยันตัวตนได้ด้วยตนเอง โดยการกดรหัสดอกจันหนึ่งหกหนึ่งดอกจันสองดอกจันเลขบัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ อันนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือ <laughs> อันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องกดรหัสดอกจันหนึ่งหกหนึ่งดอกจันสองดอกจันเลขบัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าเราได้ใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์นี้จริงๆนะครับ แล้วเขาก็จะตรวจสอบว่าเลขบัตรประชาชนที่เรายืนยันตัวตนกับเลขบัตรประชาชนที่ได้ลงทะเบียนซิมเอาไว้นั้น มันตรงกันหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ตรงกัน เดี๋ยวเขาก็จะดำเนินการให้เราไปดำเนินการ ปรับปรุงข้อมูล ที่อาจจะเป็นที่ AIS Shop หรืออาจจะเป็นที่เทเลวิทหรืออาจจะไปที่ตัวแทนร้านขายซิม หรืออาจจะเข้าแอปของ My AIS นะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องกดรหัสดอกจันหนึ่งหกหนึ่งดอกจันสองดอกจันเลขบัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกก่อนครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนด้วยตัวตนเองนะครับ เฉพาะท่านที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นทุกๆท่านครับ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือวันครูนะครับ ดูโทรศัพท์มือถือเลยเฝ้าดูเฝ้ามองโทรศัพท์มือถือนะครับ ว่าเขาจะส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส เข้ามาเราตอนไหนนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ใช้ซิมเกิน หก ซิมครับ บัตรประชาชนของใครที่ลงทะเบียนซิมไว้เกิน หก ซิม ดูเลยครับ เฝ้ามองเฝ้าดูเลยครับ แต่ถ้าไม่ถึง หก ซิม สบายสบายครับ ไม่จำเป็นครับ นะครับ ถ้าไม่ถึง หก ซิม อยู่เฉยๆครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ตอนเย็นค่อยเปิดโทรศัพท์มือถือมาดูอีกทีนึงก็ได้ครับ ว่าได้รับข้อความหรือไม่นะครับ แต่ถ้าใครที่บัตรประชาชนใครที่ถือซิมเกินหกซิมขึ้นไปเนี่ยนะครับ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูข้อความใน เอส เอ็ม เอส เลยครับ เขาจะยิงข้อความเข้ามาครับ นะครับ ในเบอร์มือถือของท่านนะครับ หลายท่านบอกใช้คำว่ายิงรุนแรงเกินไปไหมนะครับ มันเป็นศัพท์เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นศัพท์เฉพาะนะครับ ยิงเข้าสู่เบอร์นะครับ ยิงข้อความเข้าสู่เบอร์นะครับเขาเรียกว่าส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส เข้าสู่เบอร์ของเรานะครับสำหรับท่านที่ ลงทะเบียนซิมด้วยบัตรประชาชนที่เกินหกเบอร์ขึ้นไปนะครับ หลายท่านบอกว่าเออมันมีด้วยหรือเกินหกเบอร์ขึ้นไปนะครับเออมันเกินด้วยหรือหกเบอร์ขึ้นไปนะครับมีครับท่าน หลายๆท่านเนี่ยไปซื้อซิมนะครับหลายๆท่านไปซื้อซิมตามร้านเนี่ยนะครับทุกๆสามสิบวันร้านบอกให้เปลี่ยนเบอร์ใหม่ทุกๆสามสิบวันร้านบอกให้เปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับปีหนึ่งก็สิบสองเบอร์แล้วครับ หนึ่งปีก็สิบสองเบอร์แล้วครับท่าน นะครับ ท่านใช้มากี่ปีแล้วครับ สองปีก็ยี่สิบสี่เบอร์แล้วครับท่าน นะครับมันเกินหกเบอร์แล้วครับท่านเนี่ยนะครับ นี่คือค่ายแรกของ AIS นะครับที่ออกกฎระเบียบมาแล้วครับดำเนินการตามกฎของกสทชครับกสทชย่อมาจากอะไรเดี๋ยวท่านต้องไปหาดูอีกทีนึงนะครับ กระทรวงการอะไรวิทยุโทรทัศน์กระจายเสียงอะไรแห่งชาติอะไรนี่แหละนะครับท่านลงไปหาดูอีกทีนึงครับกสทชย่อมาจากอะไรนะครับ เดี๋ยวค่ายอื่นก็ตามมาครับตอนนี้ AIS มาเป็นค่ายแรกแล้วครับออกมาแล้วครับก่อนหน้านี้ก็คือได้รับข้อมูลคร่าวๆมาจากค่ายของ True นะครับ ก่อนหน้านี้ได้รับข้อมูลคร่าวๆมาจากค่ายของ True แต่ยังไม่ได้ระบุรายละเอียดชัดเจนแต่ตอนนี้ AIS เขาระบุรายละเอียดชัดเจนแล้วครับ นะครับถ้ากดรหัสไม่ได้นะครับถ้ากดรหัสดอกจันหนึ่งหกหนึ่งดอกจันสองดอกจันเลขบัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกไม่ได้คุณผู้ชมจะต้องเข้าแอปของ My เอ ไอ เอส ครับโหลดแอป My เอ ไอ เอส มาใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับถ้าไม่ได้อีกจะต้องติดต่อที่ศูนย์บริการของ AIS Shop ครับ AIS Shop ถ้าไม่มี AIS Shop นะครับก็ไปต้องไปติดต่อที่เทเลวิทครับ ถ้าไม่มีเทเลวิทก็จะต้องไปติดต่อที่ร้านขายซิมของ AIS นะครับ บางร้านทำได้บางร้านทำไม่ได้ครับ แล้วอาจจะมีค่าบริการก็แล้วแต่ทางร้านเขานะครับ นะครับอาจจะมีค่าบริการแล้วแต่ทางร้านเขานะครับ ทีนี้ถ้าท่านไม่ไปเนี่ยไม่ไปยืนยันถ้าท่านได้รับข้อความแล้วท่านไม่ไปยืนยันตัวตนนะครับ หรือท่านไม่ได้ดำเนินดำเนินการกดยืนยันตัวตนเนี่ยท่านก็จะถูกระงับเบอร์ชั่วคราวครับ ระงับเบอร์ชั่วคราวถ้าท่านไม่ดำเนินการอีกท่านก็จะถูกยกเลิกเบอร์ไปเลยครับ นะครับเมื่อท่านถูกยกเลิกเบอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับใช้สักพักหนึ่งเขาจะเอาเบอร์ของท่านมาล้างข้อมูลใหม่และนำกลับมาขายใหม่ครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเป็นการวนใช้ซ้ำนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือวนใช้ซ้ำครับท่านทิ้งเบอร์ไปแล้วนะครับสักพักหนึ่งเขาจะเอาไปล้างข้อมูลใหม่และเอานำกลับมาขายใหม่ครับ นะครับแล้วเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันจะเป็นการเบอร์โทรศัพท์สุ่มแต่ละเครือข่ายนะครับเขาไล่ลำดับเลยครับตั้งแต่เลขนี้ถึงเลขนี้อยู่ค่ายนี้เลขนี้ถึงเลขนี้อยู่ค่ายนี้หรือบางทีเขาจะสุ่มครับสุ่มเบอร์นี้อยู่ค่ายนั้นสุ่มเบอร์นี้อยู่ค่ายโน้นสุ่มเบอร์นั้นอยู่ค่ายนั้นครับขึ้นต้นด้วยศูนย์แปดหนึ่งเหมือนกันขึ้นต้นด้วยศูนย์แปดสองเหมือนกันซึ่งต้นด้วยศูนย์แปดสามเหมือนกันครับ ขึ้นต้นด้วยอย่างเช่นศูนย์แปดสามหนึ่งหนึ่งแปด นะครับศูนย์แปดสามหนึ่งหนึ่งแปดแล้วสี่ตัวหลังเขาจะสุ่มเลยครับสี่ตัวหลังสุ่มไปอยู่ค่ายนี้สี่ตัวหลังสุ่มไปอยู่ค่ายนี้สี่ตัวหลังสุ่มไปอยู่ค่ายนี้ครับ เพราะฉะนั้นเลขทุกเลขเนี่ยมันจะเป็นระบบสุ่มไปคละกันอยู่ในแต่ละเครือข่ายครับ หกตัวแรกครับหกตัวเลขเหมือนกันครับแต่ว่าสี่ตัวหลังนะครับจะคละไปอยู่เครือข่ายนู้นเครือข่ายนี้เครือข่ายนั้นครับ เขาจะคละกันเลยครับ นะครับเขาจะคละกันครับ แล้วเบอร์ที่ท่านทิ้งไปนะครับหรือบางทีท่านสังเกตไหมว่าท่านเปิดเบอร์ใหม่ปุ๊บมีคนนู้นโทรมาถามหาชื่อคนนั้นคนนี้โทรมาถามหาชื่อคนนี้นะครับนั่นก็คือว่าเบอร์ที่เขาทิ้งเบอร์ไปแล้วครับแล้วทางค่ายมือถือแต่ละค่ายเขานำไปล้างข้อมูลใหม่และนำกลับมาขายใหม่นะครับ เป็นการวนเบอร์ซ้ำนะครับเบอร์มือถือเนี่ยเป็นการเบิร์นวนเบอร์ซ้ำครับ มันไม่ใช่เลขบัญชีธนาคารนะครับที่ของใครของมันถึงแม้จะปิดบัญชีไปแล้วก็ยังอยู่ในระบบนะครับ นะครับเลขโทรศัพท์มือถือนำมาวนซ้ำขายใหม่นะครับ อ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับว่าวันไหนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ <laughs> วันไหนถึงวันที่เท่าไหนนี่เป็นของภาษาใต้เลยครับวันไหนถึงวันที่เท่าไหนนะครับอ่ะมาดูครับ อันดับแรกเลยเขาบอกว่าตั้งแต่หกเบอร์ถึงหนึ่งร้อยเบอร์เนี่ยจะต้องยืนยันตัวตนให้เสร็จภายในสิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หกเบอร์ถึงหนึ่งร้อยเบอร์นะครับดำเนินการยืนยันตัวตนให้เสร็จภายในสิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้บันทึกเทปสิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนับไปครับก็ เริ่มที่กุมภาครับ กุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาอีกหกเดือนครับ นะครับอีกหกเดือนครับสิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเหลือระยะเวลาอีกหกเดือนในการ ยืนยันตัวตนสำหรับท่านที่ใช้เบอร์ตั้งแต่หกเบอร์ถึงหนึ่งร้อยเบอร์ครับ นะครับเหลือเวลาอีกหกเดือนครับ นะครับ แล้วท่านที่ใช้เบอร์ตั้งแต่หนึ่งร้อยเบอร์ขึ้นไปครับนี่ครับหนึ่งร้อยเบอร์ขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยเบอร์ขึ้นไปจะต้องยืนยันตัวตนให้เสร็จภายในสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นหมายความว่าเดือนหน้าเลยครับเดือนหน้าครับเดือนหน้าเดือนหน้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับจะต้องดำเนินการให้เสร็จภายในสิบสี่กุมภาพันธ์ก็คือวันวาเลนไทน์ครับ สิ้นสุดวันวาเลนไทน์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับท่านที่ถือเบอร์เกินหนึ่งร้อยเบอร์ขึ้นไปครับ นะครับ ถือเบอร์เกินหนึ่งร้อยเบอร์ขึ้นไปจะต้องยืนยันตัวตนให้เสร็จภายในสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือเดือนหน้าครับให้เวลาระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นครับ นะครับ ถ้าภายใน สิบสี่ กุมภาพันธ์หรือภายใน สิบสาม กรกฎาคมไม่ดำเนินการก็จะถูกระงับเบอร์ไว้ก่อนชั่วคราว และนับไปอีก สามสิบ วันครับ ถ้าภายใน สามสิบ วันนั้นแหละท่านไม่ดำเนินการลงทะเบียนซิมเขาก็จะยกเลิกเบอร์ของท่านทันทีครับ ระงับเบอร์แล้วจะต้องดำเนินการภายใน สามสิบ วันนะครับ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ทำภายใน สามสิบ วันก็ถูกยกเลิกเบอร์ไปเลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นรู้แล้วนะครับว่าทำไมถึงต้องให้ ลงทะเบียนซิมยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รู้แล้วนะครับว่าบางท่านเนี่ยถือซิมเกินหกเบอร์ครับ นะครับ หลายๆท่านเนี่ยไปที่ร้านครับ ร้านบอกให้ขายเบอร์ใหม่ร้านขาเชียร์ขายเบอร์ใหม่กันอย่างเดียวนะครับ บางทีบัตรประชาชนเราเนี่ยเอามาลงทะเบียนซิมให้กับของสามีของภรรยาของลูก นะครับ ลูกกี่คนอาจจะใช้บัตรประชาชนของเราหมดเลยนะครับ มันก็เกินหกเบอร์แล้วครับทีนี้ครับ เกินหกเบอร์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเถียงนะครับ ท่านไม่ต้องเถียงนะครับว่าไม่มีใครใช้เกินหกเบอร์หรอก นะครับ มันมีแหละครับ มันมีแหละครับ บางร้านนะครับ บางร้าน บางร้าน บางร้านนะครับ ที่เขาขายแต่เบอร์ใหม่ เบอร์ใหม่ เบอร์ใหม่กันอย่างเดียว ทุกๆสามสิบวันขายเบอร์ใหม่ ทุกๆสามสิบวันขายเบอร์ใหม่ครับ มีนะครับ มีครับ นะครับ จ่ายพูดครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นการปฏิบัติตามกฎของกสทช.ปฏิบัติตาม ตามคำประกาศของกสทช.นะครับ เพื่อป้องกันการแอบอ้างนำมาใช้ในกลุ่มของมิจฉาชีพนะครับ แล้วณปัจจุบันนี้เวลาซื้อซิมเบอร์ใหม่จะต้องสแกนใบหน้าของเจ้าของบัตรด้วยครับ นะครับ สแกนใบหน้าถ่ายรูปของเจ้าของบัตรด้วยนะครับ เอาบัตรประชาชนตัวจริงมาสำหรับคนที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือประชาชนทั่วๆไปนะครับนำบัตรประชาชนของตนเองมา แล้วก็ต้องสแกนใบหน้าถ่ายรูปใบหน้าของเจ้าของบัตรด้วยครับ ณวันนี้ครับ นะครับ ส่วนท่านที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ถ้าต้องการที่จะซื้อซิมจะต้องใช้พาสปอร์ตครับ นะครับ ใช้พาสปอร์ตถ่ายหน้าพาสปอร์ต แล้วก็ใช้เลขบัตรของพาสปอร์ตครับ แล้วก็ถ่ายรูปสแกนใบหน้าเซลฟี่สแกนใบหน้านะครับ ของชาวต่างชาติครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ในเรื่องของการซื้อซิมการขายซิมนะครับ ข้อก็ที่จะเริ่มการรัดกุมขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณรัฐบาลลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ที่เข้ามาในตอนนั้นได้มีการจัดระเบียบเรื่องของการลงทะเบียนซิมของระบบเติมเงินในตอนนั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นคือเราใช้ซิมกันแบบเสรีเลยครับ ซื้อซิมมาปุ๊บใช้ได้เลยครับ ซื้อซิมมาปุ๊บใช้ได้เลย ซื้อซิมมาปุ๊บใช้ได้เลยตอนนั้นครับ แต่พอรัฐบาลลุงตู่มาครับ เป็นการจัดระเบียบซื้อซิมเบอร์ใหม่ก็จะต้องลงทะเบียนซิม คนที่ใช้ซิมอยู่แล้วก็จะต้องลงทะเบียนซิมเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเบอร์นะครับ รัฐบาลลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นะครับ ไม่ต้องเถียงอีกนะครับ มึงไม่ต้องเถียงนะครับ ว่าเป็นของรัฐบาลคนอื่นมึงไม่ต้องเถียงครับ เริ่มที่รัฐบาลของลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ที่เริ่มมีการลงทะเบียนซิมในระบบเติมเงินครับแล้วก็มีการจัดระเบียบของซิมระบบเติมเงินของคนที่ถือซิมอยู่แล้วต้องยืนยันตัวตนมีการลงทะเบียนซิมใหม่นะครับเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเบอร์ครับ เพราะณตอนนั้นเนี่ยเราเคยได้ยินข่าวเรื่องของการวางระเบิดนะครับเอาซิมโทรศัพท์มือถือไปใช้ในการวางระเบิดของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็พื้นที่เสี่ยงภัยในตอนนั้นนะครับ พอได้รัฐบาลลุงตู่มารัฐบาลลุงตู่ก็เลยใช้ ให้มีการลงทะเบียนซิมนะครับเพื่อให้รู้ว่าซิมเบอร์นี้ใครเป็นเจ้าของ นะครับ แล้วจะได้รู้รายละเอียดลึกเข้าไปอีกว่าร้านไหนเป็นคนลงทะเบียนซิม นะครับแล้วซื้อซิมเนี่ยซิมนี้คือเป็นซิมรหัสที่อยู่ในเครือข่ายของร้านไหนครับ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงครับไม่ต้องเถียงเลยครับ ว่าเป็นรัฐบาลอื่นที่มีการจัดให้มีการลงทะเบียนซิมนะครับไม่ต้องเถียงครับเริ่มต้นที่รัฐบาลของลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นะครับ ไม่ต้องเถียงเลยครับไอ้เสื้อสีแดงเสื้อสีส้มนะครับไม่ต้องเถียงครับ ไม่ต้องเถียงมึงไปหาข้อมูลก่อนแล้วก่อนที่มึงจะเถียงนะครับ แฟดแฟมันนะครับ <laughs> ผมด่าเซ็นเซอร์แล้วครับผมด่าเซ็นเซอร์แล้วครับ นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ